โอ้ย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 
เฮ้ย
พี่ดีดดูทางพี่
มาแล้ว
อันนี้เริ่มแล้วพี่
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เยโดเสียงเดิม
ที่ เสียงเดิมที่คุ้นเคย PS1
วันนี้มาเกมอะไรเนี่ยพี่
PlayStation เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
มีอะไรมาเซอร์ไพรส์
เป็นเกมที่ไม่เคยเล่นเหมือนกัน
เยโด
เป็น Sony เหมือนเดิมนะครับผม
เสียงมาแม่งอะไรเนี่ย
เสียงออกแนวติ้งต้องหน่อย
ปี1996
ไกลเลย เบรกเอียด
อะไรพี่
บ้านหมา
อ๋อ
Naughty Dog นี่เอาเป็นค่ายมั้ง
อ่า
ค่ายเกมเนี่ย
อ๋อโหอย่างเก่าพี่นี้
แป๊บนึงอ๋อนี่เกมอะไรรู้อ่ะ
Crash อะไรเนี่ยอ่านว่าอะไรเนี่ย
Bandicoot ด้วย Crash Bandicoot
Bandicoot มา
สตูดไปเอ้ยสตาร์ทไป
สตาร์ <laughs> อันนี้คือมันเป็นอะไรพี่แบบ
น่า
ตะลุยด่านปะ
จะตะลุยด่านแบบว่าเก็บอะไรนะที่ไปอ่านมา
อันนี้ไง มัน มีข้ออยู่พี่
เออได้
ข้อแบบลองดู
เรากดอันนี้แหละ
ผมเคยเล่นเด็กๆแล้วพี่
อะไรเนี่ย Sanity Beach เคยเล่นเด็กๆเหรอโอ้โห
เด็ก ทำไมนะพี่พี่จะบอกว่าอะไร
น่าจะสัก20-30 ปีแล้ว
อ๋อ
เอาเว้ยเฮ้ยเอาเว้ยเอาเว้ย
อายุเยอะ เก็บดีพี่
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ อ๋ออันนี้หมุนเราดูก่อนอันนี้บอกให้อันนี้หมุนโอเค
นี่ไง มันต้องเก็บของ นี่ไงนี่ต้องกระโดด
เอ้ย อ๋อต้องกระโดดทับเหรอ
เออนั่นแหละเออ
อ๋อ
อ๋อแล้วก็เก็บเรื่อยๆเนี่ยเหรอ
เนี่ย อ๋อมันจะได้
โดดโดดเรื่อยๆเออ
อ๋อ
เนี่ยพี่ question mark คืออะไรอ่ะ
นี่ไม่รู้พยายามโดดอยู่
โดดได้ปะเนี่ย
พยายามอยู่อ่ะ
เออนี่ชีวิตเพิ่มไป
อ๋อชีวิตเพิ่มโดด
ลุยเฮ้ยโห
ไม่ หมุนหมุนศาสตร์หมุนศาสตร์
ไปไปไป
อันนี้มันเป็นเหมือนดูแล้วมันเหมือนไม่ใช่หมาจิ้งจอกเลยนะ
ตัวอะไร
เหมือนไอตัวไอเนี่ยอะไรวะแทสแมเนียนอ่ะ
มันเป็นการ์ตูนมาก่อนเปล่า
เคย เออใช่ป่ะที่ว่าแบบว่ามันจะหมุนหมุนแบบ
ไปไปไป
twist twist อ้อ
โอ้โห พี่เล่นดีๆหน่อย
อันนี้ warm up warm up อันนี้ของจริงอันนี้ของจริง
อ๋อโอเคโอเคดีละ เนี่ยอ๋อไม่ต้องกระโดดก็ได้พี่หมุนไปเลยก็ได้เออ
หมุนหมุนชนแม่งเลย
ไป
โดดดึง
หมุนเออ
หมุน มาเดี๋ยวตกอีกใจเย็นเลย
โดด
แล้วก็
พี่บังคับดีๆดิ
พยายามอยู่
เฮ้ยไม่เก็บอ่ะเฮ้ย
เอามีด้วยเหรออ๋อ
เออนั่นแหละ
มองไม่เห็น
อะไรอ่ะ
อะไรวะหน้ากากเหรอ
อ่า
หน้ากากอะไรสักอย่าง
ไป
เอ้ย
เก็บ
เอ้ย
หมุนหมุน
ไม่อะ
โอ้ยแบบนี้เราก็เดินหมุนเรื่อยๆได้เลยเดี๋ยวพี่
ได้
เอ๊ะมีกล่องข้างหลังไหมเหรอหรือมันไม่จำเป็นต้องเก็บ
กล่องข้างบนเหรอ
มันไม่จำเป็นต้องเก็บทุกอันเปล่า
หรือว่าเก็บแล้วได้แต้มเปล่า
ไอ้นั่น ไม่แน่ใจพี่
นี่นะนี่นะนี่นะเอาทำไมเก็บไม่ได้เอาทำไมเก็บไม่ได้
เออไป
เก็บแล้วมันต้องได้แต้ม
โดดดึง
นี่นี่นะนี่นะดึงดึงนะดึงดึง
ชอบเลยใช่ไหมโดดแบบเนี้ย
นิดนึงเอ้ยดึงดึงดึง
<laughs> ขึ้นดิ
น่าจะเป็นเกมแบบตะลุยเก็บขึ้นไปแล้วแบบเขาเรียกอะไรนะให้แบบได้สกอร์สูงสุดอะไรอย่างงี้ด้วยปะ
อ่า
ถ้าจำไม่ผิดนะ
อ่า
แต่ก็น่าเล่นดีนะแบบฮาฮาดี
เฮ้ยเช็ค
เฮ้ย checkpoint แล้ว
อ๋อ checkpoint
ไม่เต่าเหรอเต่าเหรอ
อ๋อคือถ้าพี่แบบตกก็คือไม่ต้องไปเริ่มใหม่เลยเหรอใช่ไหม
น่าจะเริ่มตรง checkpoint นะ
เหมือนพวก checkpoint ทั่วไป
ใช่
โดดโดด
ไม่กล้า เหมือนลูกมันไกลๆไม่นะเก็บ
โดด เก็บ
หัวร่วงว่ะ
ไปโอ้โหกล้าเล่นหน่อยพี่
นี่ นี่นะเฮ้ย
ปกติเป็นคนกล้าอยู่แล้วแบบพี่
ซ้ายหรือขวาดีวะ
ขวาขวาขวา
ไหนฮะมันยังนั่งคิดอยู่เลยขวาใช่ไหม
ขวา
ขวาไป
ขวาขวา ถ้าไม่ไปผิดแล้วก็คือเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นโดด
โอ้ยเกือบ ฮึบ
เฮ้ยเฮ้ย
ปัก
อ๋อ
เฮ้ยอะไรวะ อ๋อ
คือเมื่อกี้เราไปคือเราตายเลย
ใช่น่าจะชัวร์เลย
อืม
บันไดหัก
ปกติชอบเข้าป่าอะไรพี่
ชอบ
ป่าอะไรพี่
ป่าละเมาะ
ป่าดงพงไพร
เข้าไปกลางเต็นท์นะ
อ๋อจุดไฟ
จุดไฟ ไม่ได้
จบแล้ว
มันน่าจะมีด่านต่อไปหรือเปล่า
หรือว่า อ๋อ
มันบอกเฮ้ยอะไรอ่ะมิด 19ม็อก19บล็อก
บัส พี่อ่ะพลาดกล่องไป22กล่อง
แล้วเราพลาดตรงไหนอ่ะ
ไอ้ทางซ้ายป่ะต้องไปทางซ้ายป่ะ
ทางซ้ายมี22กล่องเลยวะ
เออ เฮ้ยแต่มันก็เพลินๆดีนะพี่
อะไรมาฟ้องว่าเราพลาดกล่องเราก็พยายามนี่เอามันมีลูกศรขึ้นเว้ยเห็นกล่องข้างบนอยู่
ไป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  ขึ้นขึ้นคือกระโดด
กระโดดปุ๊บ
ไปไหนอะ
นี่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 แน่นี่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 แน่
อ๋อเนี่ยเก็บเก็บ
นี่แน่
หมดแล้วหมดแล้ว
เอาหมดแล้ว
แล้วก็เออ
นี่ นี่
เนี่ยหมุนหมุน อันหน้าอะไรอ่ะ
เฮ้ยอะไรวะ
อุ้ยระเบิดพี่
ระเบิด ชนได้ไงเก็บหน้ากากมา2อันนะ
อ๋อถ้าหน้ากากสองอันคือวิ่งชนแหลกเลย
ใช่ใช่
ไปไป
นี่นะ
ไปไปเร็วเดี๋ยวหน้ากากหมดเร็วเร็วกว่านี้
อึ๊บ เดินอยู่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 
เร็วกว่านี้
เดินอยู่
ชนชน
ฮึบ เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยโอ้โห
เซียนเซียนโอ้ตกใจผีเสื้อ
ความเซียนตกมาจะขำให้
ตกอึ๊บเดี๋ยวแบนเดี๋ยวแบนเดี๋ยวโดนทับ
ไป ไปแบบอย่าหยุดดิพี่เราอะของจริง
เอาเราจะเอากล่อง
ไปอีกแล้ว
เอา ของเว้ย
เฮ้ยเก็บแล้วได้เลยเหรอ
ไม่เมื่อกี้มันมีอยู่แล้วอันนึงอะ
อ๋อเอ้ย
ฮึฮึ เฮือ รอด
<laughs> ชนนี่ได้ไหมชนนี่ได้ไหม
เฮือ โอ้ยเดี๋ยวตาย
ไม่ได้เหรอชนไม่ได้เหรอ
ไม่น่าได้นะมันเป็นหินนะมันแข็ง
เนี่ย checkpoint
ไม่
สวยไป
เฮ้ย กลัวเนี่ยมันยังเหลืออันนึงอยู่นะ
คือเราหาเพิ่มอันหนึ่งเราก็ได้แล้ว
ใช่ปึ๊บอะไรวะอะไรวะเนี่ย
อะไรวะเนี่ย อะไรวะ แฟนมันแบบพี่
น่าจะใช่
หน้ามีลิปสติกด้วย
ชัวร์เลย เก็บ item แฟนมาใช่ไหม
อ่าแฟนใครพี่
แฟนมันโอ้ไดนาไมต์ไดนาไมต์
อ๋อเฮ้ย
ไดนาไมต์เอาออกไงวะ ปล่อยไม่เอาก็ได้
เฮ้ยนี่ไงพี่
ยังไง
อ๋อไม่รู้พี่ หมุนได้ไหมอะ ระเบิดเปล่าพี่
เออ
ไปไปไปเอาไงอะ
หมุนระเบิดเดี๋ยวตายวะ
ไปไปดีกว่าไปดีกว่า
เอ้ยหมุน
เออ ไป
เราเน้น safe อะเรา play safe
เฮ้ยเอ้ยโอ้โห
เอ้ ยไอ้พอดี
เหมือนรู้เหมือนรู้
จะฉกเหรอ ไม่เก็บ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 โอ๊
เออ เฮ้ยพี่มองทางหน่อยดิ
บ มองอยู่
โอ้โหเริ่ม
แต่ไม่ทันอ่ะ checkpoint
อย่างไกลพี่
โคตรไกล
ไปไป พี่ไปปั่นแอปเปิลหลุดอะเมื่อกี้
เออ ต้องเก็บก่อนแล้วค่อยปั่นใช่ไหม
ไป step โยกโยก
เดี๋ยว
ไป เออ
นี่
หมุนหมุนหมุน
หมุนใส่อย่างเดียว
ใส่อะไรพี่
ใส่ตัวเมื่อกี้อะไรนะสกังว่ะเขาเรียกสกังว่ะ
อ๋อ ไม่ ไอเนี่ยผมว่ามันเก็บไม่ได้พี่
เอออาจจะต้องเอ้ยเฮ้ย
เหมือนแบบล่ออุ๊ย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 
เอ้ย
พี่ดีดดูทางพี่โอ้โห
เมื่อกี้กลัวโดนทับ
หาสาวแถวป่าอย่างเดียวเลยพี่
เมื่อกี้กลัวโดนทับไง
อ๋อ แล้วก็เลยกระโดดตายเลย
ใช่ เห็นมันวิ่งมาจะทำท่าจะทับเรา
เออ น่ะพี่เริ่มเสียแล้วเริ่
เฮ้ยเฮ้ย นั่นไง
มเสียแล้วเซียนอะไรล่ะ
เฮ้ยเหลืออีก5 ตัวกลัวอะไร เราเก็บมาเยอะนี่
โอ้ยเสียเวลาเนี่ยมันต้องไปตรงอื่นแล้วเนี่ยเออ
ต้องไปหลายด้านเหรอ ได้คราวนี้จริงละ
หมุนอยู่กับตรงเนี้ยเนี่ย
เมื่อกี้แบบ test
ไป ไปปะเอ้ยเอ้ย หืมหืมทำช่ำทำช่ำ
นี่ เป็นไงเป็นไงบอกแล้วเอาจริง
เนี่ยหมุนเนี่ยเนี่ย
เอ้ยม้วนหน้าโดดอีกทีโดดอีกทีเป็นไง
เฮ้ย เอ้ยโอ้โหเฮ้ย เฮ้ย
โดดอีกทีหมุนด้วยทำช่ำเป็นไงล่ะ
เอ อ ไป อันนี้อะไรเนี่ย
ตีมันจะโฉกเหรอ
อ๋อต้องเหยียบหัว
เอาเหยียบหัวก็ได้มั้งเมื่อกี้เห็น
ไอ้ได้ตัวเพิ่มแล้วพี่
อือหือ
อ๋อถ้าเก็บแอปเปิล100จะได้ตัวพี่เฮ้ย
เอ้ ยเกือบตาย
เนี่ยได้รูปแฟน
เฮ้ยอะไรวะได้ลูกแฟน3 อันแล้วเกิดอะไรขึ้น
โบนัสลาวอ๋อถ้าได้3 อันก็ แฟนมันให้
อ๋อ
ตามหามันปะ
น่าจะอ๋อมัน
เนี่ยเนี่ย
นี่ไง นี่ไงได้โบนัส
โอ้ย
ขึ้นมา
เหมือนแฟนพี่ไหมเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
นิดนึง
ได้อยู่วะ
continue ได้อยู่ ไป
อ๋อก็แค่นั้นเหมือนแบบได้โบนัส
แค่นั้น เป็นรอบโบนัสมั้งโอ้โหหมุนกลับมา
อ่าอ่าอ่า พี่มีต้นไม้พี่
ไม่
เออ
อันนี้ไปไงวะเนี่ยเดี๋ยวดูก่อน
กระโดดไปดิโดดไปดิ
เดี๋ยวดิ
ผมกะจังหวะดีๆเออ
โอ้โห
ไป ไป สวยไป
เดี๋ยว
ไป เอ้ยโอ้โห
อือหือ ไม่
เอ้ย
นี่ เฮ้ยผ่านแล้วเว้ย
เออ
รอดด่านนี้
ถือว่าเพลินอยู่เพลินอยู่
ถือว่าประสบความสำเร็จอยู่แต่ว่าตัวเราก็เก็บมาได้เยอะนะเมื่อกี้
อืม อืม อันนี้คือแบบเราก็ต้องเหมือนไปตามจุดเช็คไปเรื่อยๆใช่ปะ
รอบเกาะ ใช่รอบเกาะ
โหยาวเลยดิพี่เดี๋ยวนี้
น่าจะยาว นี่นะ
อันนี้คือกระโดดกระโดด
ต้องโดดใช่ไหม
อ๋อก็กระโดดไปเรื่อยๆ
อ๋อ
control ดีๆพี่ ทางนู้นซ้าย
เดี๋ยวดิ
ซ้ายเออ
ไม่ง่ายนะเนี่ย
ผมว่าอยู่ตรงเนี้ย2-3 ชั่วโมงอะพี่
เอ้ยได้อยู่เอ้ยได้อยู่เอ้ย
เออ เออเออ
ได้อยู่นี่เป็นงาน 2-3 ชั่วโมง
โดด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  เออโดด
เอา
เอา
เอ้ย
เออไปฮูลูกะละ
ถึงจนได้ถึงจนได้เว้ยโอ
เออ้ ต้องไม่ไปอ่ะ โอ้
กลัวกลัวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ไปไปโดดดึง ดึง มันบังคับยากใช่ไหมเนี่ย
ใช่
เออ
ต้องแม่นแม่น
<laughs>
เดี๋ยวท่านผู้ชมหาว่าเมื่อกี้เราฟุกนี่นะ
นี่ไง
<laughs> เออ
เออ พี
เออเหอ่เลย
โหพี่
โดดแรงไปหน่อย
เออสวยสวยเออ
เออ
นี่ไงฮูด้าฮูยา
เอา นี่
ฮูด้าไปเลยก่อน
พูดเลยไปเลยก่อน
ฮูด้าก่อน
เออ
หมุนไปหมุนไป
เออ
อะไรวะเนี่ย
เอาไงวะ
เอ้ยได้รูปแฟนอีกแล้วพี่อ้าวตายแล้วไปไงเนี่ย ก็ต้องกระโดดรอบมั้งพี่ กาดดีๆ
หัวแทบแตก
เฮ้ย
ลิงเหรอ
ลิง ลิง เต่าเต่าเต่า
มาอีกที
ไป
ปึ๊บโอ้โห
อะไรอะไร
เนี่ยเมื่อกี้ใช่เฮ้ยได้ถึงนะ
อ๋อมันต้อง เอ้ยถึง ตัวสูงตัวสูงกินนม
หัวหม่งหัวหม่งเฮ้ยแล้วข้างบนมันขึ้นไงวะ
นี่ไปทางขวาก่อนดูแมปดิพี่เออนั่นแหละอ้าว
อ๋อ แล้วอันนี้ไปไงวะแล้วนึง อ่า
อ๋อมันต้องปั่นทีนึง อ้าวปั่นทิ้งไหมอะ
เออ
ไปขึ้นดึง
กะจังหวะพลาด
สวย
ไม่ง่ายไม่ง่ายปั่นก่อน
ไป
ปึ๊บ
โหคือถ้ากระโดดพลาดคือต้องลงมาปั่นใหม่ใช่ไหมเนี่ย
ปึ๊บ ใช่เฮ้ย
ค่อยๆไปดิ พี่กระโดดไปทีละข้อไม่ต้องรีบ
พยายามอยู่
เออ เออเอ้ยเออโอ
โอ้โห
้
ไม่เป็นไรรู้แล้วมันมี3ข้อ
เดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำรอพี่
เอ้ยได้แล้ว เอา
เออ
แหม ปั่นรอไว้เลย
ไปไปเอ้ยเอ้ยเออ
มาแล้ว
เนี่ยได้เช็คสักทีเต่า
checkpoint เฮ้ย เต่ามันมีสี่ขาลิงเหรอโอ
ลีเอา
้
เฮ้ย checkpoint checkpoint checkpoint
ยังรอดอยู่เว้ย
ไปไป
เต่า
ลิงลิงค่อยๆดิ
เนี่ย
เออ เออข้างบนข้างบนข้างบน
เอ้ย ไม่ถึงแล้วอันนี้ นี่ไงนี่โอ้ยเกือบ
โอ้โห มันจะงับเอ้ย
ดีนะเห็นโอ้
เฮ้ยพี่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 ใจเย็นใจเย็น
รอดพ้นมาแล้ว
อ้าวได้รูปแฟนอีกแล้ว
โอ้ย
เอ้ยต้องกระโดดเปล่าพี่
เอ้ยอะไรวะ
นี่ไงนี่ไงอ๋อต้องเหยียบหัวก่อนสองที
นี่ โมโห ใช่
เฮ้ยลื่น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 
เอ้ยโอ้บวก7สบายสบาย
ลิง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 
นี่นี่ลิงทำอุ๊บ
เอ้ยโอ้ยเอ้ยเอ้ย เหยียบหัวมันเหยียบหัวมันเอ้ย
เฮ้ย
ในไงในไงหลบแล้ว
อ๋อมัน
เฮ้ย
อ๋อต้องโดดข้ามมันมา
กระโดดพี่กระโดดกระโดด โอ้
เจ็บปวดอะ
เจอโลกกับตันอเมริกา
เออ
เออ ไม่ต้องเหยียบหลังเต่าเมื่อกี้
เออว่ะลืม
เออไป ไอ เออเชิงมันไว้พี่
นี่
เออ เออ ไป รอ กระโดดกระโดดกระโดดปุ๊บสวยนั่นแหละ
นี่
มันมากะเอาผลักเราตกสองรอบไง
อืม
ยากหน่อยยากหน่อย
ไม่มีปัญหา
ลิงลิง เอ้ยเออ
นี่
เอ้ยเอ้ย
มีลื่นมีลื่นลงโอ้
ลื่นลื่น โอ้ยไฟ โอ้โห
โอ้ย
โอ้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  เอาเว้ยเอาเว้ยอ้าว
มาสเป
โบนัสโบนัส
bonus round
โบนัสเอา
มา
ไป เหมือนแบบเข้ามาเก็บของแล้วพี่นะ
ยึบ
อ้าว ไปปั่นทำไมอ่ะ อุ้ยโบนัสหมดเลย
เรียบร้อยเลย
อด
อด มองไม่เห็นระเบิดเมื่อกี้
โอ้ยดูไอ้ตรงนี้ดิเอามาหิดเหลือเกิน หมุนหมุนหมุนสวย อันนี้ไปไงเนี่ยต้องกระโดดไปเลยพี่
เอาเชียไม่ทันละ
อ๋อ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 
อ่า
เออ โอเค
เออ
ถือว่าสุดยอดพี่
รอดเว้ย เกือบตาย
เอ้ย มันอยู่นะ
ได้อยู่
จัดไปทั้งคืนเลยไหมคืนนี้
ได้นะ
เออชื่อเกมอะไรพี่อันนี้
Crash
ภาคอะไรเนี่ย
อะไรคูดวะ
<laughs> ไม่รู้เฮ้ยแต่สนุกแคลชจะว่าแคลชแล้วกัน
Crash Bandicoot ใช่ได้ Crash Bandicoot อะไรสักอย่าง
ใช่ใช่ใช่ตามนี้พี่
เดี๋ยวลง เดี๋ยวลงชื่อเกมมาให้ใต้ลิงก์
โอเค
อ๋ออันนี้แม่งต้องกลับด้านเว้ยเฮ้ย
อ๋อเหรอ
ไป
ไป
เอาละครับท่านผู้ชมลองไปหาเหลวเล่นกันดูอ้าวเจอหินเดี๋ยว
ไหน
ขอหินก่อนหนีหินก่อน
หนีหินหรืออะไรพี่
บอลบอล
เรียบร้อยหนีหินหนีหิน
หนีหินหนีหินเรียบร้อยเดี๋ยวผมไปหนีหินกับเพื่อนเพื่อนก่อนนะครับผม
<laughs>